จังได๋ก็ตะกะมังมา
พี่เด้อนะ
เพียบกู
ฮะ
นี่ตัวแม่มาเนาะ
โอ้ บริตัก
พี่น้องก้อยกระทาง
เมื่อนั้นก็เต็งเต็งปิดเต็มกับ กระซ้าแดงเพิ่น สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้สามีกับสิพาพี่น้องมาเบิ่งเขาเฮ็ดกินโคกระทางพี่น้องเอ้ยเนาะเฮามือเฮิรนยากับมื้อนี้เพิ่นเฮือกระทางมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็สิมาโคกินลองเนาะสามีกะยังไม่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เลยสิมาลองชิมเบิ่งมันแซ่บบ่นะ กะนี่พี่น้อง ยาเฮือมาแตงโมพร้อมพี่น้องเอ้ยนี่แตงไห้นะพี่น้องนะแตงจากธรรมชาติเนาะเดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน อืม มีได้หวานปลาเลือพี่น้องกับพ่อกินเนาะ อืม นี่นะพี่น้องอันนี้คือกระถางที่ลุงเฮอพี่น้องเนาะ ลุงได้มาเพิ่นก็เฮอมาตัวนึงเพิ่นให้เฮามาตัวนึงเพิ่นให้มาเฮ็ดกินเนาะ
ส่งตัวตัวนี้
เออสองตัวตัวกับตัวน้อยพี่น้องลืมลืม มาแตงโมกันยะให้มาสองหน่วยเนาะ แล้วก็หน่อไม้พร้อมพี่น้องเอ้ยนี่หน่อไม้บงเนาะนี่หลายเติบนะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกินแรงก็เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บรรยากาศสีค่ำๆพี่น้องเนาะ ประมาณหกโมงเจ็ดโมงนะเริ่มมืดแล้วล่ะทางบ้านจะมีก็ได้ มื้อนี้ไม่ได้แนวกินเพื่อกะโคกิน หน่อไม้พี่น้องเนาะหน่อไม้แล้วก็กระทางแม่เฮากำลังใบหน่อไม้นะตอนนี้ก็สีแกงกินเนาะ บรรยากาศยามแรงๆพี่น้องก็มืดฝนนะพี่น้องนะก้อนเมฆหลายตั้งแต่ว่าฝนก็มีตกมืดซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งลมทั้งฟ้าดังค่ะมีตก มากินแตงโมก่อนพี่น้องไอ้นี่ แตงไห้พี่น้องแตงไห้แตงโซนกะ ในมันก็สีเยอะชมๆ อันนี้มาแต่งกิ่งพี่น้องนี่ ตำกระแชบพี่น้องเนาะ ไฟกะขั้นอยู่ทุยทุยเนาะ อันนี้ก็ผักนอก
อืม
ต่อมาก็จี้กระทางพี่น้องเนาะเพราะว่าเราจัดการนะ
พอมันปุ๊บ
เห็นไหมเพราะสำหรับวิธีการจี้กระทางสำหรับผู้เริ่มมีเป็น
โอ้จี้แล้วก็เอา เอาเกล็ดมาเนาะนี่
คือจี้กระปอมนี่บ่
เออจี้แล้วก็เอาเกล็ดมาเนาะลุมๆเนาะ เนี่ยเพ้อ ให้มันนอนแล้วก็ลุ่มเนาะ
ไข่กระลุกขนาดพี่น้องเอ้ย
แกงกินเมื่อเช้าหน่อไม้
ปอมนะ มาขับผู้ได้ได้ตัวนึงเนาะ คนเห่าได้โชว์
เพื่อนเอาไปหาหน่อยกับ <laughs> กับบ้านเด้อ
จะสู้กินแล้ว
เราได้กินอาหารรู้แล้วเนาะ
เอาเว้ย
มาหาคลิปที่ตัวนี้ ยาก
แล้วเราก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปก็แม่นไปคู่ บอกกล้าเฮ็ดเฮาย่านพิษสูตร
พาหน่อยเอาไปเรื่องยังเล่เข้นลุงมันกินกัน พาห้า
ล้างก่อนพี่น้องเนาะ
ไปไปเท้าอยู่ตรงอื่นแม่จะเว้าล่ะ
เอ้า
ตัวปิ้มกระทางกับเขา
ล่ำตลอด
แล่เนี่ยแซ่บ
เออโตดเลย
เต็มอันเนี้ย หมออันเนี้ย
เอาไปจอก ตายเดี๋ยวก็ปลอมแล้ว กระป๋อมกีโก้ปลานี้โก้ เพิ่งเคยเห็นก็เคยแย้ เคยไปเบิ่งให้เป็นมา โอ้เลย ไม่ได้คุดเนาะ สาวบอกเด้อ คุดเนาะ ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่บ่
อืม
อืม มาดอกเห็นเอา ลองเบิ่ง
มันดิ่งก็เหาะยังมันแรงก็โง่ยังไม่เป็น อันแล่นอย่างกิน
ย่าจะมาของลูกพิษดอก
โหยินยังมด ทาง มาอีก
จักกะจักเอาให้ที่
เออเกลือแล้ว
ปิ้งก่อนนะพี่น้องเพิ่นว่าเฮาก็ สะก่อไฟก่อนเนาะ
เด้อเย็บเด้อหนักพอเนาะ เก็บ
เจอไปพักก็ได้นี่บ่พักนะ
ไหน อืมได้ละ
ยังพักเธอได้
เชื่อเถื่อนบ่
นั่นแบบพักเธอไม่เป็นเธอ
ไม่เอา เอาให้โปรตี
ปิ้งพี่น้องเนาะ ปิ้งแล้วจังไปก้อย มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูก้อยกระทางพี่น้องเอ้ย พอโคเนาะ ทางนี้แม่ก็เก็บผักไว้ท่าเนาะช่อยไว้เลย
โอ้มันชัดๆเว้ย นี่แหละขอตากระตินปั่นนกด้วย มันผู้ปั่นได้ช้อง เขาได้ผู้ละตัว
พูดข้างๆเนาะขาปั่นที่นี่
บ้านเฮาผู้มีปั่นคือได้ช่องจ้ะ
แล้วเขาว่าจำคนบ่ได้จองโตเนาะเจ้าน่ะผู้ไปบ่ได้จอง
อืม อันนี้คือแล้ว เขาได้ช้องได้ตัวนึงเอาได้ช้อง
ฟ้ากระดังอยู่มีตกฝนฮ้อนเอาอยู่
โอ้ย
นั้นเราไปใส่แม่นะ แม่กับพี่ลังที่ถึงได้ถึงเลยอ่อน
ต้องทำเช้าอยู่โก้เบื้องจังนาว กันคือเห่าแห้งครับผลดื้อไม่ได้
โอ้ควันตวดๆพี่น้องหอมชุยๆ
เอาโอ้ยตัวนั้นไปไหม้แล้วไม่เห็นฮะ
มีผู้ใดเคยกินกระท้างบ่พี่น้องเนาะรสชาติเป็นแนวใดคอมเมนต์บอกสามีแหน่เด้อพี่น้องเด้อสามีก็บ่เคยกินเนาะ แถวบ้านสามีเขาเอิ้นกระท้างพี่น้องเอ้ยแถวบ้านพี่น้องเขาเอิ้นว่าแนวใดอันนี้
อืม
เขาเอิ้นว่าโตอีหยัง คือกระปอมแต่ว่าโตใหญ่เนาะ
โอ๊ยกินแก้วกินม่วงก็ได้
สั่งแม่เฮาตำแจ่วเลย
แกงอยู่ของม่วงจะสร้างนะคะ แกงไว้กินมื้อเช้าตื่นมากันเขาชุกกินแล้วก็ไปรถไปใส่ได้นอน นั่นบ้าน
ยาละบอยอ้อนี่
ปิ้งสุกแล้วก็มาพักพี่น้อง
เออแม่มันจักแม่เด็กเนี่ย
หรือว่าสับมุนๆ
ตอนนั้นโทรศัพท์ยอดน้อย ก็จะปิดนั่น
จะไม่มันแล้วเนาะ
น้อยๆเนี่ยก็เล่าว่า
โอ้
หอมหอมพี่น้องเอ้ย เอาปิ้งแล้วหอมเนาะ
ว่าจะพาไปอะไรหนูไม่เห็นฉันมา
ชี้มัน
ยายเดินไปจ้าของน้องมันจะเที่ยวไปผมนะ
แต่ใกล้ไป
ต้องได้คอยทานเป็นเอฟที่ทามาอยู่ ของนั้นได้เดี๋ยวนี้เขาจะทำไหม บอกกันเรื่องนั้นไปเฮ็ดเฮ็ดอะไรก็ให้ทำงาน
ของเธอเนี่ย
ขึ้นนะผู้แม่คือแบบนี้มีผู้อยู่ คือคือโน่มาละ
แผนกท่านพ่อรอท่ากินเนาะ
หิวเข้าแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวไปหามะนาวมาเสิร์ฟก่อนพี่น้องเนาะ
เจ๊แป้มเจ้าเฮ้ย ตู้แช่สามน้อยละลานไปไปเช้าอยู่สวรรค์หมดละ อย่าขายอ้อหน่อยนึง เป็นฮอดมาอยู่ ตู้เสาแล่สามคนมันแม่งว่ามันต้องไม่ขาย ไปขายมันโอ้โหแคมเจมันเวงกันไม่ได้ขายนี่อยู่ตะบันบุง อันเขาเที่ยวแล้วโคนาทมขายโคนาทมมันเยอะจ้ะ อันนั้นอย่าก่อข้างมาหาข้างหาชุดแล้วแต่มีคนเที่ยวเนาะ
มีใบเยอะจ้ะ
กับนาวโฮเอ็นนี่คนตัว
อันนี้แบบธรรมชาติ
ได้จะเที่ยว
ใส่ข้าวไหม้เรียบร้อย
ใส่เอา ใส่ข้าวไหม้
ดูหัวหาเนาะสาม
ยังใส่หัวหอม
สามกับกาย
เกลือแป้งนัวใส่แล้ว
ไก่ว่าง
นี่นะ
เป็นร้อย ไก่ว่าง
มื้อเช้ามามันไปเกิดแล้วมันไม่ตื่นมันมา
เต็มหมดเลยมันไก่
มองจังหันมันมาแล้วแต่เกิดไกลมันมาสีข้าวเขา เอาไปแหละมองจังหันพวกมันขี่รถมาละมาแต่ไกล เป็นร้อยสองร้อย
ตืมมะนาวอีกพี่น้องเนาะ
มันโลโมละไม้ไปจ้ะ
นะ มันชื่อไปนอนเลยเห็นน้องมาเสียบเสียบ กินแต่นี่เองมันเก็บเสียบ
ก็อุ่นแหละอุ่นแล้วก็นึ่งคือกิน
อย่ามืดแล้วนี่ยังเหลือท้องห่อนี้กับอันนี้จงให้คนมีกับตัวเออนี้กับมี ตัวเออมีกับสองห่อ
กินอันนั้นละบ่มีกินเอาก็บ่แรกว่าบ่ไม้
เฮาก็ เสิร์ฟมักเผ็ดโค ข้าวโพเกลือแป้งโน่ส้มแล้วก็ใส่เครื่องหอมคือเฮา เฮ็ดก้อยป่าละพี่น้องเอ้ย
อืม เข้มไม่เสือ อืม
ใส่เครื่องหอมลงไปผักบู
มันก็ไปทอดทิมไม่นำมาไปย่างมันจะนั่งกินจูใช้แล้วนะ ใส่ฟ้าห้ามบอก รู้แล้วเหรอไว้โก้ไว้
โอเคนั่นน่ะ
เออใส่
เออว่าเรื่องเหมือนธรรมดาว่าแต่ไปอยู่บนอื่น
หอมปีเนาะในหอมป้อมแห้งคัก
ว้าวฮัก
ตักพี่น้องมาดิตัก
ที่มันนู้นมันจางบ่
อย่าเอิ้นไหมล่ะ แต่น้ำอันนี้เอิ้นมันไม่ได้ยินมันหาแต่ว่ามันไม่ลกหญ้ามัน
ไปน้ำเออมันยากให้จุ่ม
ไปน้ำมันมันลกหญ้า
อ้าว
ทางแม่กะโลมาแต่งกินกับพี่น้องเอ้ยเนาะป้ามื้อนี้สุดยอดเลยนี่ได้ของแก้มพี่น้องเอ้ย
แบบนี้จงเชื่อทั่วยันลูก
บ่คิดในที่โทษ
ไปน้ำจงมือมันนั่นจงมือมันนั่น มือน้ำบ้า
มาเด้อพี่น้องเด้ออาหาร พอจกข้าวล่อแล้ว
แม่
หิวแห้งแล้ว
ขวดแต่สีเช้านี่บอก หรือเช้าว่านนี่เต็มนึง
กินอยู่เอาให้มันหมด
หมดอีละ เอามามีดิครับ
นี่ได้เลย
มาเข้ากินกับเฮ้ยไม่
จางมันเลยเค็ม โอ้ตัว หัวตกพอ
มีว่าแล้วเนาะ
มาพี่น้องก้อยกระทาง
มื้อนั้นก็จังจังปิดเต็มกับ กระช้าแดงขึ้นมามื้อนี้มื้ออื่นเช้าหมดละจังก็ว่า
เป็นยังได้พอรสชาติผ่านอยู่บ่
ครับ
อ่าอุ้ยหิวข้าวมีแซ่บมีว้าวแล้วเนาะ
เอามามา
กินข้าวล้ากับแซ่บนะยามหิว อาหารกินข้าวแซ่บพี่น้องเอ้ย
เอาไปเฮ้ยในไก่
โอ้อันนี้พักเนาะพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมากินข้าวแรง
หอย อืม
เอาบอก
เนื้อ ความ เรื่องจาง
กินกิน
มามาเมื่อทาง
อืม อืม
อ้าว
ตัง
ตอนนี้ก็จะมีก็กินอิ่มแล้วพี่น้องเนาะมีเท่าเพิ่นมาน้ำหลังนะนี่เพิ่นก็ กินต่อเนาะ เป็นนั่นเริ่มมี่แซ่บบ่
อืมแซ่บแล้วแล้วก็ <laughs> ก็แซ่บค่ะ
จะมีก็กินซิมมันแล้วก็เออแซ่บพอกินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวอิ่มแล้วบัดนี้ก็สิได้ไปหาอาบน้ำแล้วอ้อนอนแล้วเนาะพี่น้อง
ข้าวถึงนั่นเยอะเยอะ ไม่ชมเยอะ ไปกระทบมันมึงเยอะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทุกคนเด้อ
เราข้ามมึงข้ามแล้วยาวชมไม่ว่าไร
มาฮอตนี้ก็ได้ก็คลิปลงแค่นี้แล้วแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าทุกคนบ๊ายบาย
เราอีสานหาร มาให้มาเองชม ยาวเลยค่ะ